ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์พัฒนาบุคลากรและนวัตกรรม เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ณ วังจันทร์วันเล่ ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ ตั้งอยู่บนพื้นที่ อี อี ซี ไอ หรือเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เป็นสถานที่ฝึกอบรมขั้นสูง และพัฒนาองค์ความรู้รูปแบบใหม่ ตลอดจนวิจัยเพื่อพัฒนาด้านบุคลากร กระบวนการ เทคโนโลยี และนวัตกรรมเชิงบูรณาการ ด้านการบินร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งในประเทศและนานาชาติ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบห้า ปีของการจัดตั้งบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ได้ปรับปรุงพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง ให้บริการการควบคุมการบินที่ท่าอากาศยานพาณิชย์ทั่วประเทศ ทั้งการจัดการการจราจรทางอากาศ ระบบการสื่อสาร ระบบช่วยการเดินอากาศ และระบบติดตามอากาศยานรวมทั้งบริการออกแบบวิธีปฏิบัติการบิน ด้วยเครื่องวัดประกอบการบิน สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ที่มุ่งพัฒนาเพื่อผลักดันให้ประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการขนส่งทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทอดพระเนตรนิทรรศการภารกิจ หก ด้านของบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางการบิน ได้แก่ การเตรียมความพร้อมให้บริการการเดินอากาศสนามบินอู่ตะเภา การตั้งศูนย์พัฒนาบุคลากรและนวัตกรรม การเชื่อมการทำงาน สาม สนามบินหลัก คือสนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินดอนเมือง และสนามบินอู่ตะเภา การพัฒนาระบบนิเวศอากาศยานไร้คนขับ การส่งเสริมการใช้อากาศยานไร้คนขับใน อี อี ซี และการบูรณาการพื้นที่ห้วงอากาศทั้งหมด ศูนย์นี้ยังเป็นสนามทดสอบและปฏิบัติการการพัฒนาใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน เพื่อให้การจัดการน่านฟ้าเป็นไปตามมาตรฐานสากล มีศูนย์ฝึกอบรมนักบินอากาศยานไร้คนขับ การออกแบบและพัฒนาบริการต่างๆ ส่งเสริมและบ่มเพาะให้นวัตกรรม คิดค้นบริการรูปแบบใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาระบบสำหรับ ยู เอ เอส Ecosystem ทอดพระเนตรผลงานนวัตกรรมอาทิ นวัตกรรมเพื่อการควบคุมจราจรทางอากาศ เช่น Digital Tower นำเทคโนโลยี Image Processing และระบบ เอ ไอ ช่วยตรวจจับและแจ้งเตือนสิ่งแปลกปลอมที่ปรากฏบนทางวิ่ง ทางขับ หรือหลุมจอด เพื่อแจ้งเตือนผู้ควบคุมจราจรทางอากาศ และ Metaverse เป็นการนำเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง ผสมผสานกับข้อมูลแผนที่ภูมิศาสตร์ และข้อมูลอากาศยาน เพื่อจำลองสภาวะแวดล้อมในการควบคุมจราจรทางอากาศสำหรับสนามบินที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล และนวัตกรรมการบินทดสอบเครื่องช่วยเดินอากาศด้วยโดรน ใช้ทดแทนการใช้อากาศยานจริง ในการบินทดสอบอุปกรณ์นำร่อน เพื่อนำอากาศยานลงจอดลดเวลาการปฏิบัติงานและความเหนื่อยล้าของนักบิน รวมทั้งประหยัดค่าใช้จ่าย